ซึ่งงานแรกของพี่หวานเนี่ยก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะคะจำนวนเงิน ห้าสิบ บาทนะคะ สวัสดีค่ะมาพบกับ WaanJingJing มีจริงสองจริงนะคะ ช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับการเก็บเงินน้องๆคนไหนชอบเก็บเงินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่หวาน วันนี้พี่หวานจะมารีวิวแอปหาเงินนะคะ ที่บอกเลยว่าไม่ต้องลงทุนนะคะ และเป็นงานที่ง่ายมากๆนะขอแค่สองอย่างนะคะ นั่นก็คือมี Facebook นะคะสองคือมีบัญชีธนาคารนะคะ ที่เอาไว้รับเงิน สามารถโหลดกันได้โหลดฟรีนะคะ สามารถโหลดกันได้ที่ Play Store นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่า App Store ในระบบ iOS เนี่ยสามารถโหลดได้หรือเปล่า น้องๆคนไหนที่ใช้ iOS ใช้ iPhone อยู่นะคะ ลองโหลดแล้วคอมเมนต์มาบอกพี่หวานหน่อยนะคะว่าโหลดกันได้หรือเปล่าค่ะ และแอปนี้นะคะเป็นอะไรที่พี่หวานเนี่ยเพิ่งเริ่มทำนะคะ แล้วทำแล้วได้เงินนะคะ ก็เลยอยากจะมารีวิวให้ฟังนะคะงั้นถ้าเกิดอยากรู้แล้วนะคะ กดไลค์แล้วไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งวิธีการโหลดแอปนะคะ ก็ง่ายมากๆนะคะ เข้าไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็ search คำว่า Tellscore นะคะ T E L L S C O R E นะคะ Tellscore Tellscore เนี่ยก็หน้าตาแอปประมาณนี้นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะซึ่งอันนี้พี่หวานก็ทำการดาวน์โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราโหลดมาเนี่ยเราก็กดเปิดได้เลยค่ะ พอกดเข้ามาเนี่ยหน้าตาแอปก็จะประมาณนี้นะคะ ก็อยากจะบอกก่อนนะคะว่าแอปนี้นะคะเป็นแอปที่ใช้ในการรับงานรีวิวค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่ามีงานไหนที่ตรงกับเรานะคะ ให้เราทำการกดรับนะคะ แล้วเราก็นำไปรีวิวแล้วเราก็ได้เงินนั่นเองนะคะ เป็นอะไรที่ง่ายๆนะคะ ใครที่อยากจะเป็นนักรีวิวนะคะ ก็แนะนำว่าแอปเนี้ย work มากๆ ไม่ต้องลงทุนใดๆนะคะ แค่นั่งรีวิวก็สามารถมีรายได้เสริมได้นะคะ ซึ่งพอเข้ามาเนี่ยก็จะมีให้สมัครตรงนี้นะคะ ก็คือสมัครเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ก็กดลงไปเลย พอกดเข้ามานะคะ น้องๆทุกคนจะต้องอ่านกฎก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เขาบอกว่าแค่มีช่องทางโซเชียลนะคะ ก็ก็เริ่มต้นเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้นะคะ ก็จะมีทั้ง Facebook Twitter แล้วก็ Instagram นะคะ แต่พี่หวานเนี่ยลองสมัครทาง Twitter แล้วนะคะ แต่มันแปลกๆอะไรก็ไม่รู้ แนะนำว่ามี Facebook อะดีที่สุดนะคะ หรือคำแนะนำนะคะก็คือถ้าเกิดตัวเองมีผู้ติดตามอันไหนเนี่ยเยอะสุดเอาอันนั้นนะคะ เพราะว่าเวลาเขาคิดรายได้เขาจะคิดจากจำนวนผู้ติดตามนะคะ ซึ่งเขาก็บอกวิธีรับงานนะคะ ก็คือรับจากแบรนด์ที่ให้ตรงถึงคุณนะคะ กับงานประกาศที่คุณสามารถเข้ามาเลือกงานได้ทุกวันนะคะ มีงานสามประเภทนะคะ ก็คือแชร์คอนเทนต์ถ่ายภาพรีวิวสินค้า แล้วก็ถ่ายวิดีโอรีวิวสินค้านะคะ สามารถเลือกรับหรือปฏิเสธงานก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราอยากจะรีวิวอะไรเนาะ ซึ่งเขาบอกว่าทำงานง่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะคะ เขาก็จะอธิบายหมดเลยนะคะ ว่าแต่ละงานต้องทำอะไรต้องใส่แฮชแท็กอะไร ต้องถ่ายภาพใช้อะไรประมาณไหนนะคะ พี่หวานว่ามันก็ค่อนข้างโอเคนะคะ แล้วก็ Tellscore รู้เวลาของคุณมีค่านะคะ รับงานและส่งงานตามกำหนดเวลานะคะ ซึ่งในแต่ละงานเนี่ยเขาก็จะกำหนดเวลาด้วยนะว่ารับงานวันนี้ต้องส่งงานวันไหนอะไรแบบนี้นะคะ ก็แนะนำว่าให้รีบดีกว่านะคะ เพราะว่าพี่หวานเนี่ย เพิ่งไปรับงานหนึ่งมานะคะ แป๊บเดียวเต็มเลย เพราะฉะนั้นนะคะแนะนำว่าให้มาเช็คในแอปทุกวันนะคะ ว่ามีงานอะไรตรงกับเราบ้างนะคะ ซึ่งเขาจะจบงานภายใน สิบห้า วันและรับเงินเข้าบัญชีในทันทีนะคะ ระบบจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารทุกเดือนนะคะ เมื่อได้เงินเกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้เงินเกิน หนึ่งพันห้าร้อย เขาถึงจะโอนมาเข้าบัญชีเรานะคะ แต่ถ้ายังไม่ถึงเนี่ยเขาก็จะสะสมยอดไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งพออ่านข้อมูลทบทวนนะคะ น้องๆก็สามารถกดสมัครได้เลยนะคะ วิธีการสมัครก็ง่ายนะคะ หลังจากที่เราอ่านเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วก็กดสมัครไปได้เลยนะคะ เขาก็จะให้เราใส่ประเทศนะคะ แล้วก็จังหวัดที่เราอยู่นั่นเองนะคะ ก็กรอกไปนะคะ กรอกตามที่เขาให้กรอกได้เลยนะคะ ขั้นตอนง่ายมากนะคะ แล้วเราก็สมัครผ่าน Facebook นะคะ ติ๊กถูกนะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ พอเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เรานะคะ ใส่อีเมลนะคะ แล้วก็สร้างรหัสผ่านนะคะ เราก็ใส่ไปนะคะ แล้วก็กดอนุญาตแอปนะคะ พอใส่ข้อมูลเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะสมัครด้วย Facebook Instagram หรือว่า Twitter นะคะ ก็แนะนำเป็น เอ่อ Facebook ดีกว่านะคะ พอเข้ามาแล้วเนี่ย เขาก็จะให้เราเลือกความถนัดความชอบของเรานะคะ ก็เลือกตามจริงเนาะ เขาจะได้คัดสรรงานที่เหมาะกับเรานะคะ มาให้เรานะ และพอเราเลือกนะคะ ก็สามารถเลือกได้ตามต้องการนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกวาดหมดนะคะ เดี๋ยวได้งานที่ไม่ถนัดมา เดี๋ยวจะยากนะคะ ก็เลือกที่ตัวเองสนใจที่ตัวเองถนัดดีที่สุดค่ะ พอเลือกแล้วนะคะ เขาก็จะให้เรานะคะกรอกข้อมูลนะคะ ก็คือใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดนะคะ ซึ่งพอใส่แล้วเขาก็จะให้เราเลือกความถนัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เลือกไปนะ เลือกตามที่เราถนัดจริงๆนะคะ อย่างพี่หวานเนี่ยก็จะเลือกแบบรีวิวความสวยความงามอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็กดสมัครได้ ซึ่งเขาก็จะให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะให้เขาแจ้งเตือนที่ไหนบ้างนะคะ ก็แนะนำว่ามีแจ้งเตือนเยอะๆดีแล้วค่ะ เพราะว่าเขาจะได้แจ้งเตือนงานนะคะ ที่เหมาะสมกับเราให้เรานะคะ ส่วนวิธีการรับงานนะคะ เขาก็จะมีแจ้งเตือนนะคะ ว่ามีงานที่ตรงกับเราให้เรารีบเข้าแอปมารับนะคะ หรือให้เรานะคะมากดที่เมนูนะคะ แล้วก็งานของฉันนะคะ แล้วก็ไปที่งานใหม่นะคะ ถ้าเกิดมีงานอะไรที่ตรงนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งพี่หวานเองก็ได้ทำไปงานหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะให้ดูนะคะว่ามันได้เงินจริงๆนะคะ ก็คือได้มา ห้าสิบบาทนะคะ นี่ก็คือทำงานส่งเรียบร้อยนะคะ เขาก็ได้รายได้มา ห้าสิบบาทเห็นไหม แต่ว่ามันยังไม่ได้โอนเข้าบัญชีนะคะ เพราะว่ามันต้องรอครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก่อนนะคะ ถึงจะสามารถโอนเข้าบัญชีของเราได้นะ แต่ว่ามันก็ทบไปทุกเดือนนะคะ ไม่ ไม่ใช่ว่าแบบพอหมดเดือนแล้วมันตัดหายไป ไม่ใช่นะคะ ก็คือสะสมไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วถึงจะได้เงินเข้าบัญชีค่ะ ยังไงนะคะ พี่หวานอัดคลิปไว้แล้วนะคะ ว่าพี่หวานรับงานยังไงไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ วิธีการรับงานก็ง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ไปที่งานของฉันนะคะ แล้วก็ไปที่งานใหม่นะคะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะคะว่าเรามีงานนะคะ พอเข้ามานะคะ เขาก็จะบอกรายละเอียดงานได้อย่างชัดเจนมากนะคะ ว่าจะต้องส่งงานภายในวันไหนนะคะ จะต้องทำอะไรบ้างนะคะ บางงานจะต้องถ่ายรูปคู่กับแอป บางงานถ่ายรูปคู่กับนู่นนี่นั่น บางงานนะคะ ต้อง copy link นะคะ ไปแชร์อะไรอย่างงี้เนาะ อ่านรายละเอียดให้ครบนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีแบบแฮชแท็กให้เรานะคะ นำแฮชแท็กนี้ไปใส่นะคะ และเขาก็จะบอกถึงว่าแบบต้องเขียนแคปชั่นอะไรประมาณไหนยังไงนะคะ เขาก็จะบอกละเอียดมาก และที่สำคัญก็คือจะต้องโพสต์ภายในวันที่เขากำหนดด้วยนะคะ ไม่งั้นไม่ได้เงินนะ ก็เขาก็จะมีระยะเวลาในการกำหนดให้เราอยู่นะคะ แต่แนะนำว่าให้อ่านให้ครบถ้วนนะคะ อ่านให้เข้าใจนะคะ พยายามจับประเด็นให้ได้นะคะ ว่าเขาเนี่ยให้ทำอะไรบ้างนะคะ จากนั้นเนี่ยพอเราเข้าใจแล้วนะคะ เราก็กดรับงานได้เลยนะคะ แต่อันนี้ก็แนะนำว่าให้รีบหน่อยนะคะ เพราะแป๊บเดียวงานเต็มจริงๆนะคะ เขาก็จะมีกำหนดด้วยนะคะ ว่าเขาจะรับกี่คนอะไรอย่างนี้เนาะ ก็รีบอ่านให้เข้าใจแล้วก็กดรับงานได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ พอรับงานแล้วนะคะ ก็ทำตามที่เขาบอกนะคะ อย่างงานนี้พี่หวานนะคะ ได้ทำการ เอ่อ เขาให้เรานะคะ ถ่ายรูปคู่กับแอป Tellscore นะคะ แล้วก็ไปโพสต์นะคะ ลงใน Facebook นะคะ ก็จะมี แฮชแท็ก นะคะ มีแนว เอ่อ มีแนวคอนเทนต์ให้นะคะ มีแนวแคปชั่นให้นะคะ ว่าจะต้องเขียนประมาณไหน แต่ว่าห้ามก๊อปแคปชั่นเขามาลงนะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยพี่หวานก็โพสต์นะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ใครที่เป็น เอ่อ ผู้ติดตามหรือว่าเป็นเพื่อนกับพี่หวานใน Facebook อยู่นะคะ ก็จะเห็นโพสต์นี้อยู่เนาะ ซึ่งพี่หวานก็ทำการโพสต์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเมื่อเราโพสต์เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ต้องทำการส่งงานนะคะ ก็เข้าไปที่ Facebook ตัวเองนะคะ แล้วก็ไปที่โพสต์นะคะ กดจุดสามจุดที่โพสต์ของเรานะคะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์นะคะ จากนั้นเนี่ยก็เข้าไปที่แอป Tellscore ค่ะ แล้วก็ไปกด งานของฉันนะคะ แล้วก็งานที่เรารับมานะคะ จากนั้นเนี่ยข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมีให้เรานะคะ ใส่ลิงก์งานนะคะที่ทำการส่งนะคะ เราก็ทำการ วางนะคะ ลิงก์งานที่เราทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำการส่งงานได้เลยนะคะ จากนั้นเนี่ยก็รอนะคะ อันนี้งานนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะต้องรอครบ สิบสี่ วันก่อนนะคะ เงินถึงจะเข้านะคะ เพราะว่า เขาจะต้องตรวจงานก่อนนะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้เราลบงานก่อนนั่นเองนะคะ ก็คืออย่าลบงานนี้อย่าลบโพสต์นี้ก่อน สิบสี่ วันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแอปนี้พี่หวานว่ามันโอเคมากๆเลยนะคะ มันเป็นแอปที่หาเงินนะคะ โดยที่ไม่ต้องลงทุนนะคะ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้แบบได้เงินเยอะขนาดนั้นในต่องานเนอะและก็มันอาจจะแบบไม่ได้งานมาทีทีทีแบบนั้นนะคะ แต่พี่หวานว่ามันโอเคนะคะ มันหนึ่งมันไม่ต้องลงทุนไงสองคือดีกว่าปล่อยเวลาว่างไว้เฉยๆนะคะ มันก็แค่นำไปโพสต์ลงไปใน Facebook เองนะคะ ปกติเราก็เล่น Facebook เล่นอะไรกันอยู่แล้วเนาะ เปลี่ยนจากการโพสต์ Facebook ธรรมดาเนี่ยมาเป็นเงินกันดีกว่าค่ะ วันนี้พี่หวานก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย